สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nadech Stardust นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆ ที่ทำมาคั่นคลิปยาวๆนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ยผมทำคลิปยาวของณเดชน์ญาญ่าไว้ คือมันยาวจริงๆครับผม ก็เลยเอาคลิปนี้มาแทรกไว้ก่อน เดี๋ยวช่องนี้ไม่มีอะไรจะลงนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตนะครับผม ที่ณเดชน์ญาญ่าได้ไปเที่ยวยุโรปด้วยกันนะครับผม คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็นำมาจากการสัมภาษณ์ช่วงก่อนปีใหม่ในปี 2025 นะครับ ก็เป็นช่วงที่สื่อได้สัมภาษณ์ของคุณญาญ่านะครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าญาญ่ากับณเดชน์เนี่ยคบกันมา 10 กว่าปีนะ แต่ว่าพวกเขาอ่ะเขาดาวปีใหม่กันแค่ 2 ครั้งนั่นเองนะครับผม ก็ครั้งล่าสุดก็ที่ไปยุโรปในปี 2025 ที่ผ่านมานะครับผม ผมพยายามหาข้อมูลที่ทั้งคู่เนี่ยเขาดาวกันครั้งแรกนะครับผม แต่ว่าหาไม่เจอแล้วครับผม มันน่าจะเก่ามากอะเก่ามากที่แบบว่าผมเสิร์ช Google อะก็เจอแต่ข่าวนี้นะครับผม คือผมก็พยายามพิมพ์ว่า เฮ้ยณเดชน์ญาญ่าเขาไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหนในแต่ละปี ไม่เจอเลยครับผม คือก็คงเป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมี คือจริงๆบทสัมภาษณ์ของญาญ่าเขาก็ได้บอกว่าเวลาไม่ตรงกันเลยครับผม เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจที่ต้องทำนะผม คือทางณเดชน์ญาญ่าเนี่ยงานเยอะ งานเยอะ งานถ่ายแบบเยอะ งานถ่ายหนังเยอะจนแทบจะไม่มีเวลามาเจอกันเลยในช่วงปีใหม่นะครับผม ก็ทริปนี้ก็เป็นการทริปไปเคาน์ดาวน์กันไกลถึงยุโรปนะครับ ก็คน <laughs> ซึ่งมันก็มีเรื่องอาหารที่ญาญ่าได้บอกว่าคนจัดทริปเนี่ยก็พี่แบร์เป็นคนจัดทั้งหมดเลยนะครับผม จองโรงแรมยันตั๋วเครื่องบิน ส่วนญาญ่าก็ขอนั่งสวยๆอย่างเดียวนะครับผม อันนี้คือยาย่าเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็ทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาเต็มที่แบบเต็มที่จริงๆครับผม ไปเล่นสกี ไปชิลๆกันที่หิมะ แล้วก็มีภาพหลุดๆแบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงทั้งณเดชน์ญาญ่าทั้งคู่เลยนะครับผม ผมว่าก็ทุกคนก็คงได้เห็นกันแล้วนะครับ แถมเขายังบอกว่าไลฟ์สไตล์ทั้งสองคนเนี่ยก็เข้ากันสุดๆด้วยนะครับผม ก็คงได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นภาพที่ผมนำมาลงในคลิปนี้นี่แหละครับผม จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับผม แค่มาบรรยายใครเครียดชิวๆเรื่องราวในอดีตเฉยๆนะครับผม ก็ถ้าใครที่ชอบโมเมนต์หวานๆของณเดชน์กับญาญ่า ผมจะทำออกมาอีกแน่นอนครับผม แล้วก็ไม่ใช่คลิปสั้นแบบนี้นะครับผม ก็มีคลิปยาวๆ ทั้งบทสัมภาษณ์ในอนาคตตามมาอีกแน่นอนนะครับ